สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีมีดจากฟินแลนด์นะครับ ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้กับยี่ห้อไม่ได้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูที่คอมเมนต์นะครับ เป็นมีดฝากขาย ขายได้แล้วนะ เจ้าของเอาไปเข้าป่ามา 15 วันนะครับผม เขาบอกว่าลองใช้งานแล้วสับตาพงตาไผ่มา ไม่มีร่องรอยความเสียหายที่ใบ ผมมาเช็คแล้วนะครับ ไม่มีจริงๆ และผมก็รับคมให้ใหม่นะครับ เพราะว่า 15 วันผ่านการใช้งานในป่าเนี่ยนะครับ มันก็ดำๆด่างๆแบบนี้แหละ 80 CrV2 นะครับ เป็นมีดไฮคาร์บอน และแต่ว่ามีคุณสมบัติเหนียวนะครับผม รู้สึกว่าตอนเบอร์เหล็กเบอร์นี้เฮียหลิวก็นิยมเอามาทำมีดนะครับ เล่มนี้ผ่านไม่ใช่เล่มนี้ ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ผ่านการทดสอบช่องโจ X อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มีดพังตอนที่เขาต่อเข้าไปในไม้ครึ่งด้ามแล้วเขาก็โหนนะครับผม จังหวะโหนมีดหัก
ไม่จริง
ซึ่งมัน
ไม่
เกินจากกำลังคือช่องนี้เขาเป็นช่องทำลายมีดอยู่แล้วนะครับ
เขามีหรือเปล่า
แต่ว่าช่วงแรกของการใช้งานทดสอบไม่ว่าจะเป็นฟันไม้ฟันหิน ตีด้านข้าง ตีกับหินแบบนี้นะครับ ตีด้านข้าง มีดไม่หักไม่แตกเลยนะ เขาตีแบบผมว่าเป็นร้อยครั้งนะครับ มาหักจังหวะที่เขาตอกเข้าไปในไม้ประมาณครึ่งด้ามแล้วเขาก็โหนนะครับ ก็เลยหัก ฝรั่งทั้งตัวนะครับ ขึ้นไปโหนนะครับ
พ่อดู
ถือว่าแบบโอ้โห
ของพาสิ
ใช้งานได้ดีเลย โอเค เดี๋ยวผมให้ดูคม
นี่เป็นมีดีซี
เจ้าของได้มา 4,000 นะครับผม เสนอขาย 2,000 ลดราคาครึ่งหนึ่ง เพราะว่าผ่านการใช้งานผ่านการเข้าป่ามานะครับ ดูแล้วไม่ได้มีความเสียหายอะไรเลยนะ ด้ามก็ไม่ได้มีรอย เอ้ย โทษใบก็ไม่ได้มีรอยบิ่น แค่ว่าดำๆด่างๆนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของเขานะ จากฟินแลนด์นะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆดูที่คอมเมนต์ที่ชื่อวิดีโอแล้วกันนะ ว่าชื่อรุ่นมีดอะไร ผมต้องขออภัยผมจำไม่ได้จริงๆอ่ะคมเนี่ยจะเป็นคม2เขาเรียกว่า2องศานะครับ ช่วงนี้นะจะเป็นคมองศาต่ำโทษทีเห็นไหมเนี่ยนะครับ ประมาณ2นิ้วตรงนี้นะครับ เอาไว้งานเหลางานถาก แต่ตรงนี้จะเป็นองศามากนะครับ เอาไว้งานสับกระแทก ตรงนี้ 34 องศาจากสเปคของมีดครับ ตรงนี้ 22 มั้ง หรือว่า25 อ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ผมรับคมให้ใหม่แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็คือไม่มีสะดุดนะ ตรงปลายที่เป็นองศาต่ำนะครับ เห็นไหมครับ กิบเลย ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูสเปคมีดกันนะครับ น่าใช้น่าใช้ ที่แรกผมกะว่าถ้าขายไม่ได้เนี่ยผมจะเอาไว้เอง ยอมรับเลยว่าจะเอาไว้เองนะครับ เพราะว่าถูกมาตั้งครึ่งหนึ่ง มัน240 เซน 24 เซน หรือว่าประมาณ 9 นิ้วนะครับผมกำลังดี ส่วนตัวด้ามจะยาว ประมาณ 7 นิ้ว ถึงตรงนี้ 7 นิ้วนะครับ แต่พอมาถ้าวัดตรงห่วงเนี่ย ตรงนี้นะครับ 8 นิ้ว สาเหตุด้ามยาวเพราะว่า 1 นะครับ จับได้ที่ผมคิดได้นะ 2 step นี้ตรงนี้ถอยหลังมานะครับ เพื่อจังหวะในการฟันโชกนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการฟันนะครับผม ส่วนจับมาตรงนี้นะครับ นิ้วเข้าตรงนี้ งานเหลางานถากนะครับผม จับ ถ้าจับตรงนี้เหรอ step ที่ 3เหรอ ส่วนตัวผมว่ามัน ก็ได้นะ แล้วแต่คนถนัดนะครับ แต่ถ้าเกิด จะกระแทกเนี่ย จะสับกระแทกผมว่าถอยหลังมา เพราะตรงนี้เขาดีไซน์มาแบบ เข้ากับอุ้มมือพอดีนะครับ คิดดีมากนะ ผมบอกเลยนะ ตัวนี้เข้ากับอุ้มมือพอดีนะครับ สับกระแทกนะครับ แต่ถ้างานละเอียดขยับมานะครับ ตรงนี้ก็มีกาดนะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ เจ้าของเขายังพัน ผ้าเทปอยู่ ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดงานที่ เหงื่อออกมีน้ำด้ามแบบนี้อาจจะลื่นนะครับ หรือไม่ใช่อาจจะลื่นอะลื่นแน่ๆนะครับ ก็คนใช้งานก็ต้องเนี่ยพันประมาณอย่างเงี้ยนะครับผม โอเคอะสวยอะนะครับ ซอง พลาสติก เจาะรูมา เดี๋ยวค่อยดูซองแล้วกัน เมื่อกี้รู้ความยาว ด้ามความยาว ใบแล้วนะครับ 4.5 มิลนะครับ ตรงปลายก็ 4.5 นะครับผม หนาเลย ลักษณะเป็นแบบ ลักษณะปาดใบเป็นแบบผมว่าสแกนดี้นะครับ
ห่อ
ลักษณะปาดใบเป็นแบบสแกนดี้กายนะครับผมก็เป็นมีดโซนนั้นอะฟินแลนด์ นอร์เวย์ อะไรพวกนี้นะครับ แถบสแกนดิเนเวียนนะครับ เน้นความแข็งแรง <coughs> ขออภัยครับผม โอเค <coughs> เจ้าของที่เอาไปบอกว่าฟันตาไผ่มาแล้วนะครับ ผ่าน คือผมก็ไม่ได้ทดสอบนะ ดูดีอะดูไม่เป็นภัยคุกคามด้วยผมว่านะ เหมาะกับ งานพกงานแคมป์แต่ว่าซอง ไม่มีอะไรให้เหน็บเลย ต้องบอกแบบนี้นะ อาจจะใครได้ไปอาจจะอยากได้ซองดีๆ ก็อาจจะต้องส่งทำซองไคเด็กใหม่นะครับ เจาะรูระบายน้ำแต่ซองแข็งเหนียวมาก หรือไม่งั้นก็อาจจะแค่พันเชือก แล้วก็ทำสายสำหรับห้อยนะครับ แต่ว่า ผมลองนะต้องยอมรับว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีการพันเชือกตรงนี้นะครับเอ้ยโทษพันด้ามตรงนี้นะผมว่าซองไม่แน่นก็แก๊กนะอันนี้มันแน่น เพราะว่า เขาพันด้วยเทป นะครับกันลื่นนะครับมันก็เลยช่วยอัดที่ตรงนี้นะครับมันเลยทำให้ซองแน่นขึ้นมานิดนึงนะครับ อย่างเงี้ยก็ไม่หลุดนะแต่ถ้าเกิดเอาออกไม่แน่นแน่นอนนะครับ แต่ก็ดีขนส่งปลอดภัยนะครับ ก็มาสภาพนี้เลยนะ 4,000 จาก น่าจะสั่งมาจาก แรมเนียหรือเปล่านะครับผมก็ยังไม่ได้เช็คราคาจริงๆนะคือราคาเนี่ย บางทีเมื่อกี้ก่อนหน้านี้มันมีมีดใครสักคนช่างผมก็จำไม่ได้หรอก นะครับ ผมก็แจ้งราคาเท่าที่เจ้าของมีดบอกมานั่นแหละแต่ว่าก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า ราคาปัจจุบันไม่ใช่ราคานี้ผมแจ้งไป 4,000 มั้งแต่ขายจริงๆขายไม่ถึงหรอก ลดไปเป็นเท่าตัวนะครับผมก็แจ้งราคาที่ เจ้าของแจ้งแล้วก็ขายก็น่าจะจบกันที่ 2,000 ต้นๆนะครับ เพราะเป็นมีดมือสอง แต่ว่ามีคนบอกว่ามีดใหม่อ่ะ 2,700 ผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้มีเจตนาว่าจะโกหกหรืออะไรนะครับเพราะบางทีผมก็ไม่แน่ใจ คือบางทีผมไปเช็คราคาหน้าเพจของช่างราคานี้แหละแต่บางทีเราโทรไปสั่งเนี่ยมันจะไม่ใช่ราคา ที่เป็นราคาที่เขาขาย มันก็ จะมีอยู่หลายปัจจัยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะบอกไว้คือถ้าเกิดเจ้าของมีแจ้งราคามาเท่าไหร่ผมก็บอกไปเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องการซื้อการขายต่อกัน 4,000 ต่อหรือ 2,000 ก็มีนะครับ ก็บอกมาบางคนก็บอกมาเลยว่าราคาปัจจุบันไม่ถึง ลด 2,000 ได้ไหมผมก็บอก แย้งไปที่เจ้าของมีดให้นะครับว่า ราคามันไม่ใช่ราคานี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีหลายๆเหตุการณ์นะก็ต่อกันมานะครับ อย่างที่บอกจุดประสงค์ไม่มีการอัพราคาขึ้นมาเองนะครับ บางเล่มนะบางเล่มก็ยอมรับ
เขาจำน้ำตกกาลิกาได้
บางเล่มก็ยอมรับอาจจะมีอัพ100 200นะครับเพื่อว่าบวกให้กับตัวเองค่าส่งค่ารีวิวค่าแพ็คนะครับผม แต่ว่าไม่มีการอัพแบบเป็น 1,000 2,000 3,000 ให้มันเวอร์แน่นอนเพราะว่าผมเข้าใจแน่นอนว่ามีดพวกนี้มันเช็คราคาได้เพราะว่าสมัยนี้ โลกอินเทอร์เน็ตโลกอะไรเงี้ยมันกว้างนะครับ เช็คราคากันได้ง่ายนะครับผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะก็รีวิวมีดฟินแลนด์ด้วยแล้วก็อธิบายให้เข้าใจกันด้วยนะครับผมว่า เจ้าของแจ้งเท่าไหร่ก็แจ้งเท่านั้นนะครับ บางเล่มผมอาจจะบวกเพิ่ม100 200นะครับ1เผื่อต่อ2เผื่อเป็นค่าส่งของตัวเองนะครับกับค่ารีวิวนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ